สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Personate ใน Black Desert Online นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการพูดถึงประกาศอัปเดตในวันที่ 27 มกราเนาะช่วงนี้ก็จะทำออกมาบ่อยหน่อยอัปเดต patch แต่ละสัปดาห์นะครับ จะได้อัปเดตให้ทุกคนรู้กันด้วย กิจกรรมนะครับมี 4 อย่างอีกแล้ว กิจกรรมใหม่อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทีหลังนะ ตอนนี้เรามาดูเนื้อหาเพิ่มเติมปรับปรุงก่อน ส่วนแรกเลยนะครับก็คือนี่ครับเนื้อหา เมื่อถึงตอนเช้าไก่กุ๊กกุ๊กที่ฟาร์มบาตารี่จะเริ่มหลบหนี ถ้างงว่าฟาร์มบาตารี่อยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมแปะรูปไว้ให้แล้วกัน น่าจะอยู่ในโซนเวเรียนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คือมันจะมี quest ซ้ำนะครับ ไก่กุ๊กกุ๊กที่หลบหนีเนี่ยสามารถรับแล้วก็สำเร็จ quest ซ้ำได้ทุก 4 ชั่วโมงที่ฟาร์มบาตารี่นี่แหละครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้คือถึงตอนเช้าปุ๊บในเวลาของโลก Black Desert นะ ไก่ 10 ตัวก็จะหลบหนีออกมาจากเล้าไก่นะครับไอ้พวกไก่ที่หลบหนีออกมาเนี่ยมันก็จะขี้กลัวแหละ แล้วก็ถ้าเราเข้าไปใกล้มันก็จะวิ่งหนีใช่ไหมทีนี้เนี่ยมันจะมีวิธีการก็คือเราต้องนั่งแล้วก็เข้าหาแล้วก็รอมันนะครับ ต้องกด Q เพื่อนั่งก่อน แล้วก็ค่อยๆเดินเข้าไป แล้วก็รอก่อน แล้วไก่มันก็จะวางไข่แล้วก็หนีไป ทีนี้เนี่ยเราจะสามารถหยิบไข่พวกนี้เอามาแลกเป็นไข่ไก่ได้ครับ เอาไปทำอาหารได้เนาะ หลักๆก็จะมีอยู่ 2 แบบครับ มีไข่สด 1 อัน อันนี้แลกเป็นไข่ไก่ได้ 40 อัน ส่วนไข่ทองคำเนี่ย1อันแลกเป็นไข่ไก่ได้ 250 อันครับต่อมาก็คือไก่กุ๊กกุ๊กที่ออกไข่ 2 ครั้งแล้วเนี่ยถือว่าพลังมันหมดแล้วแหละ ก็เลยหนีต่อไปไม่ได้แล้ว ทีนี้เนี่ยเราก็ค่อยไปจับไก่ตอนนั้นครับ รอมันออกไข่ก่อน 2 ครั้งเราค่อยจับ พอเราจับมาแล้วจะเอาไปส่ง quest ได้นะครับได้รางวัล quest เป็นไข่ไก่ 200 อัน แล้วก็ค่าคอน 100 เนาะนี่นะ มันก็มีรูปให้ดูนะครับหลายอันเลย ไก่กุ๊กกุ๊กที่หลบหนีในตอนเช้าก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> อยู่ดีก็วิ่งออกมาจากเล้าได้ไงไม่รู้ว่าแบบงงๆถ้าหากเข้าใกล้ก่อนที่มันจะวางไข่ครบ 2 รอบเนี่ยคือแรงมันยังไม่หมด มันก็จะวิ่งหนีไปอย่างนี้นะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะนั่งก็คือไก่กุ๊กกุ๊กที่ออกไข่เมื่อนั่งรออย่างนี้ใช่ไหมคุณต้องกด Q แล้วก็นั่งรอในระยะที่เว้นระยะนิดนึงนะครับให้มันออกไข่แล้วก็ไม่รู้สึกคุกคามมันจะได้ไม่หนีเนาะพอออก2รอบแล้วเนี่ยก็ถือว่าพลังหมดแล้วเราก็วิ่งไปจับได้เลยนะครับแล้วก็มีปรับปรุงเรื่องนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะครับอันนี้รายละเอียดไปลองอ่านกันเอานะจริงๆไม่ค่อยมีอะไรแล้วแล้วก็มาถึงอันนี้ประเด็นที่หลายคนน่าจะอยากรู้กันนะครับเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นฤดูหนาวนั่นเองเพิ่ม quest จบซีซั่นแล้วนะครับตอนนี้สำหรับใครที่อยากจะไปจบการศึกษาซีซั่นสามารถดูรายละเอียดได้ในคลิปที่แล้วเลยผมพูดไปแล้วเนาะคร่าวๆเนี่ยก็จะมีวิธีการรับและดำเนิน quest ดังนี้นะครับอย่างแรกเลยคือเราต้องรับ quest สำเร็จเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นในทางแยกของการเลือกจาก NPC เรล่าแห่งหมู่บ้านเวเรียนะครับถามว่า NPC เรล่าอยู่ที่ไหนให้เราไปคุยกับผู้ค้าของหมู่บ้านไหนก็ได้แล้วสนทนากับเขามันน่าจะมีให้เลือกว่าเอ้ยเราอยากจบซีซั่นต้องไปทำยังไงแล้วพอคุยเสร็จเนี่ยมันจะพาเราไปหา NPC เรล่าครับ ทีนี้พอเรารับ quest จากเรล่ามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปรับ quest ต่อไปจากพุคานะครับสู่โลกที่กว้างใหญ่และโหดร้ายกว่าเดิมในการรับ quest จากพุคามาเนี่ยเราจะได้ item ใบรับรองชื่อเสียงของนักผจญภัยมา quest มันจะยังไม่หายไปนะเราต้องกดใช้ item นี้แหละครับแล้ว quest มันจะเสร็จเนาะเขาก็มีเตือนด้วยว่าถ้าเปลี่ยนตัวละครซีซั่นเป็นตัวละครทั่วไปแล้วเนี่ยไม่สามารถเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ซีซั่นได้ด้วยตัวละครดังกล่าวแล้วนะครับแล้วก็เมื่อจบการศึกษาตัวละครซีซั่น1ตัวแล้วเนี่ยจะไม่สามารถสร้างตัวละครซีซั่นได้อีกในช่วงซีซั่นนี้นะฉะนั้น1ซีซั่นคุณจบได้1ตัวละครเท่านั้นนะครับเพิ่ม quest แลกเปลี่ยนอุปกรณ์ทูบาร่าเป็นอุปกรณ์บอสอันนี้ก็คือใบแลกเปลี่ยนของบอสเนาะสามารถดำเนินได้หลังจากสำเร็จการจบซีซั่นเรียบร้อยแล้วนะครับโดย quest แลกเปลี่ยนอาวุธเนี่ยขั้นแรกก็ไปรับได้ที่ภูคาหรือว่าเกราะป้องกันอันนี้มันจะมีให้เลือกหลายๆ quest นะครับคุณอ่านนิดนึงแล้วกันเนาะเวลาจะรับ quest มันจะมีเขียนไว้ชัดเจนเลยส่วนใบแลกเปลี่ยนอุปกรณ์บอสเนี่ยเราจะได้รับมาจากรางวัล quest จบซีซั่นนี่แหละครับจะสามารถเลือกรับและสำเร็จ quest ดังกล่าวได้เพียงหนึ่งอย่างเท่านั้นก็คือเปลี่ยนเป็นของบอสได้เพียงชิ้นเดียวถ้าให้ผมแนะนำก็คือแนะนำเป็นอาวุธนะครับถ้าคุณชอบเล่น Awake แนะนำเป็นอาวุธ Awake ถ้าคุณชอบเล่นสืบทอดแนะนำเป็นอาวุธหลักสามารถรับอุปกรณ์บอสที่สอดคล้องกับระดับเสริมประสิทธิภาพได้หากส่งมอบใบแลกเปลี่ยนและอุปกรณ์ทูบาร่าให้กับทรานันอันเดอร์โฟแห่งเวเรียหลังจากที่รับ quest แล้วก็คือพอเรารับ quest จากผู้ค้าแล้วเราวิ่งไปที่ NPC ช่างตีเหล็กของเวเรียนะครับเราจะสามารถส่งมอบใบแลกเปลี่ยนบอสได้พอส่งมอบใบแลกเปลี่ยนปุ๊บเราต้องถอดชิ้นนั้นให้เขาด้วยแล้วจะได้กล่องบอสกลับคืนมาเนาะซึ่งไอ้กล่องบอสเนี่ยผมได้เคยทดลองไปให้แล้วในคลิปเก่าๆนะครับก็คือกล่องบอสเนี่ยคุณสามารถใช้ตัวละครอะไรเปิดก็ได้ถ้าเป็นชุดมันใส่ได้เหมือนกันอยู่แล้วถ้าเป็นอาวุธเนี่ยมันจะออกมาเป็นอาวุธของอาชีพที่ใช้เปิดนะครับก็คือสมมุติว่าตัวซีซั่นผมไม่อยากได้อาวุธอันเนี้ยอยากเอาไปให้ตัวอื่นก็คือผมแลกมาให้ตัวอื่นเปิดได้เหมือนกันนะครับตัวทั่วไปเปิดได้เลยเพียงแต่ว่าอาวุธบอสที่ได้จากการแลกเปลี่ยนซีซั่นเนี่ยมันจะไม่สามารถขายในตลาดซื้อขายได้นะครับคุณจะบวกได้ถึง V ปกติแต่ว่าขายไม่ได้เนาะแล้วก็มันมี quest พิเศษด้วยนะครับก็คือที่รับของรางวัลพิเศษซีซั่นเป็นเข็มขัดคาโบเทียเบนจาเนี่ยก็จะต้องทำ quest ผู้คาที่เป็น20 quest มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเขามีบอกอยู่นะครับลองไปดูในเกมแล้วกันอันนี้ไม่ได้มีเขียนใน patch note เนาะก็ลองไปทำกันได้ครับทำเสร็จแล้วก็จะรับเข็มขัดได้เนาะทีนี้เรื่องของการปรับอาชีพก็มีตั้งค่าพลังโจมตีพื้นฐานของสัตว์อัญเชิญนะครับไม่ให้มากกว่าพลังโจมตีของตัวละครที่อัญเชิญถ้าให้ผมพูดคร่าวๆก็คือสมมติมันมียกกรณีตัวอย่างเนี่ยนะครับกรณีที่พลังโจมตีพื้นฐานของกอคือ100และพลังโจมตีที่แสดงของวิชคือ50พลังโจมตีพื้นฐานของกอก็จะถูกจำกัดที่50ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับพลังโจมตีที่แสดงของตัวละครเราอะนะประมาณนั้นนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนี่นะก็มีปรับหลายอาชีพเลยพวกอาชีพต่างๆที่มีการเรียก summon เนี่ยโนวานี่โดนเยอะหน่อยเพราะว่าองครักษ์มาเยอะมาก พวกนี้ก็เป็นพวกแก้ไขกราฟิกฟังก์ชันปัญหาผิดปกติอะไรนิดหน่อยนะครับ แล้วก็นี่โนวา เพิ่มทักษะเบนในการปลุกพลังดังต่อไปนี้สำหรับ Awake นะครับทักษะเบนอย่างที่รู้กัน ก็จะเป็นการเพิ่ม CC ของ skill แต่ละอย่างเนาะถ้าคุณ point เหลือเอาไปอัพพวกนี้นะครับ มันจะทำให้เราฟาร์ม high tier ได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเนาะเวลามี CC พวกนี้มาช่วย ก็ลองดูเอานะครับ แล้วก็มีเพิ่มการรวมทักษะการหยั่งรู้ของราบัมนะครับ อันนี้จะเป็น pre awake เนาะที่สามารถรวม skill ได้ สามารถเรียนรู้การรวมทักษะแรกด้วยตัวละครที่เวล 56 ขึ้นไป ทักษะที่ 2 ก็จะเป็น 57 ทักษะที่ 3 ก็จะเป็น 58 นะครับ ไอราบัมเนี่ยก็คือเหมือนเราต้องมี 2 skill ที่เราเรียนรู้ถึงระดับหนึ่งแล้ว แล้วมันสามารถรวมทักษะนั้นได้นะ ซึ่งไอการรวมเนี่ยมันจะใช้ skill point 0นะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกกันแหละ คือมันต้องมี skill ก่อนหน้ามาถึงระดับหนึ่งแล้ว คนเล่น Awake เนี่ย point อาจจะไม่พอนะครับ เพราะว่าอย่างผมก็ point น้อย สมมติเอาไปอัพเบนอีก ยิ่งไม่พอเอามาอัพพวกนี้เลย ก็เดี๋ยวค่อยอัพทีหลังก็ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีเพิ่มค่าความเสียหายของทักษะดังต่อไปนี้ของโนวาด้วย แต่ว่าจะสังเกตว่ามันเป็นพวกแข็งแกร่งทั้งนั้นเลยนะครับ ก็คือต้องเล่นสืบทอดเนาะ ถ้าเล่น Awake ก็ <laughs> ไม่ได้ใช้พวกนี้เท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ ลมเย็นรัตติกาลนี่ก็คือ shift คลิกขวาแรงขึ้นนะธรณีเหมันก็คือ skill ที่ต้องใส่ใน quick slot อันนี้ก็แรงขึ้นนะครับ ฐานม้าพุ่งชนอันนี้รู้สึกจะ shift Q นะ ก็แรงขึ้นเหมือนกัน บิชอปสังหารอันนี้น่าจะ shift คลิกซ้าย ก็แรงขึ้นเหมือนกัน น้ำแข็งพัฒนาการอันนี้จำไม่ได้แล้วว่า <laughs> skill อะไร แต่เอาเป็นว่าก็แรงขึ้นหมดนะครับที่ปรับมานี้ แล้วก็มีอันนี้ครับลูกตุ้มลงทัณฑ์เป็นสืบทอดเหมือนกัน อันนี้ก็แรงขึ้นนะ สำหรับสืบทอดทั้งนั้นส่วนมากของ Awake ไม่ได้มีปรับอะไรเพิ่มเติมนะครับ โอเค ส่วนรายละเอียดตรงนี้อาจจะลองไปอ่านกันดูได้นะครับ มีเพิ่มความเร็วการทำงานของแข็งแกร่งลมเย็นรัตติกาลก็คือ shift คลิกขวาเมื่อใช้ต่อจาก shift คลิกซ้ายอะไรอย่างเงี้ยนะ เพิ่มให้สามารถโจมตีครั้งที่ 3 ได้นู่นนี่นั่นนะครับ ตรงนี้ต้องลองไปเล่นสืบทอด เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะลองไปเปลี่ยนเป็นเล่นสืบทอดดูสักครั้งแล้วกัน ยังไม่ได้เล่นสักทีเนี่ยเล่นแต่ Awake คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ มีส่วนของ item นะครับ ก็นิดหน่อยลองไปอ่านกันดูเนาะไม่ค่อยมีอะไรสำคัญมาก จะมีเรื่องของเนี่ยรับชุดเมื่อเปิดกล่องเซตชุดฮันบกด้วยตัวละครโนวาและฮัสซินนะครับ ก็คือเพิ่มชุดให้กับ 2 ตัวนี้นั่นเอง มีเรื่องของพื้นหลังเสียงประกอบด้วยนิดหน่อย อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไร quest ความรู้นะครับ มี quest นี้เพิ่ม quest ใหม่ที่สามารถรับรางวัลในการเพิ่มน้ำหนัก 50 ลิตร ที่สามารถใส่ในกระเป๋าตระกูลได้ครับ นักผจญภัยที่สำเร็จ quest กระเป๋าของพวกดวงดาวสามารถรับ quest ต่อไปได้ก็คือของขวัญของเดลูสนะครับข่าวคราวของชากาทู หรือว่า quest ของขวัญของเรามี่ข่าวคราวของชากาทูก็ได้ แล้วแต่ NPC เลยนะครับทำได้แค่ตระกูลละ1ครั้งเท่านั้นนะ อันนี้ก็ลองไปทำกันได้ น่าจะเป็นกระเป๋าตระกูลนั่นแหละเพิ่มน้ำหนักนะ แต่ว่าของผมเนี่ยยังไม่เคยทำ quest กระเป๋าตระกูลเลยครับ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆไปลองทำแล้วกันนะ นอกนั้นก็จะเป็นเพิ่ม quest นู่นนี่นั่นมีแก้ไขปัญหานิดหน่อยเพิ่มไอเทมบางอย่างนะครับต่อไปเราไปดูที่กิจกรรมกันดีกว่าครับเริ่มกันที่อันแรกก่อนเลยนะครับผู้ชื่นชอบการดำรงชีวิตมารวมตัวกันตรงนี้เลยอันนี้เนี่ยมันก็คือ Hot Time นั่นเองนะช่วง 27 มกราคมถึง 10 กุมภาพันธ์นะครับรายละเอียดก็คือเพิ่มค่าประสบการณ์การดำรงชีวิต 50% ตลอด 24 ชั่วโมงภายในระยะเวลานั่นแหละไม่มีอะไรมากนะครับยกเว้นอย่างเดียวก็คือการค้าและการแลกเปลี่ยนทางการค้าหรือว่า trade run ไม่ได้รับผลประโยชน์นะครับมีรับค่าประสบการณ์ฝึกสัตว์เพิ่มด้วย 50% นะครับอันนี้ถูกใจมากกำลังฝึกสัตว์อยู่รับค่าประสบการณ์พาหนะเพิ่ม 50% นะครับอันนี้ก็คือม้าจะได้ EXP มากขึ้นนะเวลาวิ่งมานั่นเอง ต่อไปนะครับของขวัญจากมหาเศรษฐีชากาทูน่าสนใจมากๆ <laughs> กิจกรรมที่1นะครับอันนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะเราแค่เข้าเกม login ไปเนี่ยรับไอเทมได้เลยนะครับทางตัว Y จะเป็นไอเทมรูปปั้นช้างทองคำสามารถสำเร็จได้ตระกูลละครั้งเดียวเท่านั้นนะครับไอรูปปั้นช้างทองคำเอาไปทำอะไรได้ก็เอาไปขายกับ NPC ร้านค้าของในหมู่บ้านในที่ไหนก็ได้อะราคา 30M ก็คือพูดง่ายๆว่ามันคือการแจกเงิน 30M นั่นแหละครับกิจกรรมที่2นะครับของขวัญจากมหาเศรษฐีชาคาทูอันนี้ก็ถึง 10 กุมภาเหมือนกันนะเราไปรับ quest กิจกรรมกล่องสมบัติของกลุ่มการค้าได้ที่ NPC เดเรมิโอครับอยู่ในถ้ำทะเลหน้าหมู่บ้านเวเรียถ้าใครหาไม่เจอ ถ้าสำเร็จ quest ภายในระยะเวลากิจกรรมเราก็จะได้ถุงทองคำแห่งกลุ่มการค้าชาคาทูนะเงื่อนไขสำเร็จก็คือตามหากล่องสมบัติทองคำที่ถ้ำชายฝั่งจริงๆผมเดาว่าไม่น่าจะยากหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ได้ลองทำเหมือนกันนะครับสำเร็จได้ตระกูลละ1ครั้งต่อวันเท่านั้นเป็น quest daily นะ เมื่อใช้ถุงทองคำแห่งกลุ่มการค้าชาคาทูเนี่ยจะได้รับไอเทมต่อไปนี้1อย่างก็คือสุ่มนะครับรูปปั้นช้างทองคำก็คือ 30M ศิลาแค้นทองคำน่าจะ 5M จำไม่ได้หรือว่า 10M ไม่แน่ใจกริชทองคำอันนี้ก็ราคาถูกลงมาหน่อยเป้สะพายหลังทองคำอันนี้จำไม่ได้เหมือนกันอาจจะ 10M มั้งรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์อชูราอันนี้ไม่รู้คืออะไรก็เอาเป็นว่าหลักๆก็เป็นพวกเงินแล้วก็เป็นของใช้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่เดาว่าน่าจะเป็นเงินหมดนะก็ถือว่าเหมือนแจกเงินนั่นแหละครับไปลองทำกันได้เนาะ1ครั้งต่อวันแล้วก็มาสุ่มกาชาเล่นๆว่าจะได้เงินเท่าไหร่กิจกรรมต่อมานะครับไฟอันแสนอบอุ่นในฤดูที่เหน็บหนาวจริงๆประเทศไทยก็ไม่หนาวเลยครับร้อนร้อนมากเลยช่วงนี้ <laughs> ไม่หนาวแล้วอะโอเคนอกเรื่องกิจกรรมที่ว่านี้ก็อยู่ถึง10 กุมภาเหมือนกันนะครับรายละเอียดก็คือเมื่อออกล่ารวบรวมหรือว่าตกปลาในระยะเวลากิจกรรมจะรับไอเทมดังต่อไปนี้ได้ตามอัตราที่มันสุ่มนะมีไม้ฟืนไร้ประโยชน์มีถังน้ำมันเต็มมีเตาถ่านที่แตกหักนะครับไอเทมดังกล่าวเนี่ยสามารถนำไปขายที่ NPC ได้ 200,000 silver ต่อชิ้นก็ประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเราไม่เอาไปขายเราสามารถเอาไอเทมพวกนี้มาแปรรูปได้นะครับจะได้รับไอเทมสุดพิเศษอีกอันหนึ่งก็คือต้องใช้ทั้ง3ชิ้นนี้อย่างละ1อันนะครับกดแปรรูปแล้วเลือกผลิตแปรรูปก็คือกด L นะไอเทมที่เราจะได้รับก็คือไฟอันแสนอบอุ่น1อันครับไฟอันแสนอบอุ่นทำอะไรได้ มันก็คือไอเทมกาชาอีกแล้ว เมื่อเปิดไฟอันแสนอบอุ่นนะครับจะสุ่ม1อย่างตามอัตราการสุ่ม พลังแห่งผู้ล่วงลับ 1 อัน อัญมณีเวทมนต์ต่างๆ ก็แล้วแต่อัน แต่ว่าบอกเลยว่าแพงหมดนะไอ้พวกเนี้ยห่อหินคาพาส อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้คาพาสกี่เม็ดนะ อาจจะแบบ 10 ถึง 30 อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า 50 ไม่เกินหรอกสร้อยทุนกราด เข็มขัดทุนกราด แหวนทุนกราดนะครับ ประดับทุนกราดทั้งหลายมาครบเซตเลย แร่แท้ของคล็อกดัลโลอันนี้ก็ 2.5M นะครับ ความโกรธของป่าไม้อันนี้ก็แพงอยู่นะ แล้วก็พวกของอเวกม้าต่างๆ อันนี้ก็ตามนั้นเลย มีก้อนเวทมนต์บริสุทธิ์ด้วย 1 อันนะครับ หินครอน 1 อัน อันนี้คือเกลือแล้วนะหินคอนเนี่ย 2M นะสะเก็ดแห่งความทรงจำ1อัน อันนี้ 2.5M นะครับ ส่วนอันนี้หินดำเกาะกับอาวุธ แน่นอนว่าถ้าผมเปิดผมก็คงได้ 2 อย่างนี้เป็นหลักก็เกลือกันไปนะครับทั่วหน้าเลย กิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้ครับ ต่อมารางวัลเช็คชื่อที่อัดแน่นเต็มกล่องของขวัญภูตดำอันนี้ก็เป็นกิจกรรมเช็คชื่อเหมือนเดิมแหละ 28 มกราถึง 3 มีนานะครับ เพราะว่าของเก่ามันหมดไปแล้วใช่ไหมก็คือเรา login รายวันก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับเนี่ยก็เหมือนเดิมไม่ค่อยมีอะไรต่างมากนะ ของรางวัลก็ดีเหมือนเดิมอะแต่ว่าผมได้มาผมก็ดองอยู่ดี <laughs> เนี่ยวันที่ 35 หลังๆก็จะเป็นมันจะเป็นช่วง 30 วันแรกนะครับที่ได้ของดีแล้วช่วง 31ถึง35 นี่ก็คือเป็นช่วงแบบปิดช่วงที่มันว่างๆเฉยๆแจกของแบบสะเก็ดแห่งความทรงจำวันละอันเนาะนอกนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ กิจกรรมนี้ก็เท่านี้แหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตกันสั้นๆ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวยังไงรอติดตามกันเนาะผมก็ยังไม่แน่ใจเลย แล้วงานที่มอเริ่มเข้ามาแล้วด้วย อาจจะลงคลิปช้าลงหน่อยนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ ใครมีอะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุก like ทุก share ทุก subscribe แล้วก็ทุกยอดวิวด้วยนะ ตอนนี้ก็มีโฆษณาเข้ามาในคลิปของผมแล้วนะครับ เพราะว่าครบ1,000 sub monetization ได้แล้ว ถ้ายังไงเนี่ยให้ feedback กันได้นะครับ ว่าเอ้ยโฆษณาแบบนี้มันน่ารำคาญ หรือว่าเอ้ยเอาโฆษณาแบบนั้นดีกว่านะ มันน่ารำคาญน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างของผมปัจจุบันเนี่ยก็เลือกเป็น ad ที่ skip ได้ช่วงต้นกับช่วงท้ายคลิปเป็นหลัก ก็จะมีบางคลิปที่ยาวเนี่ยผมจะใส่ตรงกลางไว้ด้วยเนาะก็ยังไงรอฟังจากทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันครับ แล้วอย่าลืมติดตามกันนะ